สำหรับท่านที่เจอปัญหาเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยจักจั่นปราบยาก เอาเพลี้ยไม่อยู่ปราบเพลี้ยไม่ได้สักทีฉีดยาบ่อยพ่นยาซ้ำเปลี่ยนตัวยาก็แล้วเพิ่มโดสก็แล้วสลับกลุ่มยาก็แล้วยังเอาเพลี้ยไม่อยู่ท่านชมคลิปนี้จบท่านจะหายข้อสงสัยทันทีครับชมกันเลยครับผม ทุกครั้งที่ท่านพ่นยาฆ่าแมลงท่านเคยสงสัยไหมครับว่า เวลาที่ท่านพ่นยาตัวน้ำยามันจะเกาะอยู่ที่ใบ มันไม่ซึมผ่านตัวแมลง ไม่ซึมผ่านใบ มันไม่เคลือบใบทันทีทำให้ท่านสูญเสียยาเวลาที่ฝนตกก็จะถูกชะล้าง เวลาแดดออกมันจะระเหย เวลาลมพัดมาก็จะถูกพัดยาทิ้งทำให้ยาที่ท่านพ่นไปไม่ได้ผลเต็มที่ตามที่ท่านต้องการ ปัญหานี้แก้ง่ายๆ เพียงท่านเติมแมกมา 5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ถัง 200 ลิตร ท่านใช้ 50 ซีซี 1,000 ลิตร ใช้ 250 ซีซีเท่านั้นช่วยลดการสูญเสียของปุ๋ยน้ำ ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเพลี้ยที่ท่านพ่นไป ท่านลองดูนะครับ ท่านสังเกตที่ใบมะละกอครับผม มันจะเกาะเป็นหยดน้ำแบบนี้ครับ ใช้แมกมาผสมร่วมเข้าไปด้วย จะทำให้ยาซึมผ่านใบ ซึมผ่านตัวแมลง แมลงก็จะตายทันที ยาที่ท่านฉีดไปตัวแมกมามันก็จะซึมอยู่ที่ใบ เวลาเพลี้ยหรือแมลงมาดูดน้ำเลี้ยง แมลงเพลี้ยก็จะตายทันที ใบพืชของท่านก็จะสวยเงา พืชสามารถนำธาตุอาหารที่ท่านฉีด หรือฮอร์โมนที่ท่านฉีด สามารถนำไปใช้ได้ทันที ลดการสูญเสีย ช่วยลดต้นทุน ลดค่ายา แมกมาสามารถผสมได้ทั้งเคมี อินทรีย์ ชีวพันธุ์ยังสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว ไม้ผล ไม้ยืนต้น ท่านสามารถเอาไปผสมร่วมแล้วก็ใช้ได้เลยครับผม